กาลวิบัติสี่อัศวินมังงะตอนที่ สองร้อยหนึ่ง มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Envoy from the Abyss หรือแปลไทยเลยคือ ภูตจากหุบเหว ภาพของมังงะได้ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งตัวของวอร์เดนที่โดนบี้หน้าตอนนี้เนี่ยก็ได้หัวเราะ <laughs> และฉะนั้นตัวของเขาเนี่ยใบหน้าของวอร์เดนก็ได้เริ่มฟื้นฟูรวมถึงเกราะของวอร์เดนด้วยทำให้เพอร์ซี่ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้ตกใจ เธอสามารถรักษาร่างกายแล้วก็ซ่อมเกราะได้ด้วยงั้นเหรอ แต่แล้ววินาทีนั้นแขนของเบลทีฟที่ทิสซันได้ตัดมาเนี่ยมันก็เริ่มขยับร่างกาย และจากนั้นแขนนั้นที่ได้ขยับเนี่ยมันก็เริ่มเข้าโจมตีกลุ่มเพอร์ซิวัลทำให้ทั้งสามคนเนี่ยต้องพยายามในการหลบการโจมตี ซึ่งเมื่อสามารถหลบการโจมตีได้แขนของเบลทีฟก็ได้กลับไปหาตัวของเบลทีฟอีกครั้ง และจากนั้นเสียงวอร์เดนก็ได้พูดออกมา ไม่เลวเลยนะเจ้าพวกอัศวิน เป็นการต่อสู้ที่น่ารักจริงๆ แต่ว่ารู้หรือเปล่าว่าถ้าเกิดยึดจากความสนุกจากการต่อสู้ข้างล่างแล้ว เหมือนว่าในตอนนี้พวกข้างล่างนะจะน่าอิจฉากว่าจริงๆ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเกาะที่ได้ถูกผ่า ตัวของดอนนี่เนี่ยกำลังพยายามในการใช้พลังเวทพยุงเกาะที่ได้ถูกผ่าไว้ เวนเนยต้องพยายามประคองไว้คึบไว้ดอนนี่ และจากนั้นเสียงเฮาเซอร์ก็ได้พูดออกมา อดทนไว้ก่อนดอนนี่ ดอนนี่ที่ได้ฟังก็ได้ตอบกลับ คือว่าลุงเฮาเซอร์อย่าเพิ่งสนใจผมเลย เราเตรียมตัวรับแรงกระแทกของเกาะกันก่อนดีกว่า และเมื่อสิ้นคำพูดนั้นแผ่นดินนั้นเนี่ยมันก็ได้ตกลงสู่พื้น ซึ่งถึงแม้มันเนี่ยจะไม่ลงพื้นรุนแรงนัก แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วเกาะที่ดอนนี่พยายามพยุงไว้เนี่ยมันก็ได้กระแทกและก็ได้เกิดการแตกร้าว ทำให้ตัวของดอนนี่เนี่ยก็ได้หมดแรง ตอนนี้ฉันขยับไม่ได้แล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของเอลลินก็ไม่รอช้า เขาได้รีบพุ่งมาพยุงร่างของดอนนี่ เอ้ย ดอนนี่เวนเนยพื้น และวินาทีก่อนที่ตัวของเอลลินนั้นจะกระแทกสู่พื้น ก็ได้มีลมพายุพยุงร่างของทั้งคู่ไว้ เอ๊ะเพลิโอที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดออกมา ลมหมุนงั้นเหรอ และเมื่อตัวของชิออนสามารถลงพื้นได้ เสียงของชิออนก็ได้พูดออกมา กัปตันเฮาเซอร์ทั้งหมดนี่คือฝีมือคุณงั้นเหรอ ตัวของเฮาเซอร์ตอนนี้เนี่ยก็ได้เหงื่อตก อ๋อ แต่ว่าการต้องพยุงมากขนาดนี้พูดตรงนี้ได้เลยว่าค่อนข้างเหนื่อยสุดๆ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหานาซีนที่เขากำลังลอยบนเชดี้โฟ แล้วเสียงแอนก็ได้พูดออกมา เหมือนพวกเขาน่ะจะสามารถลงได้อย่างปลอดภัยนะ จากนั้นเอลลินเนี่ยก็ได้โบกมือทักทาย นี่มีแต่ดอนนี่เท่านั้นแหละที่อยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าเหนื่อยแล้วก็อิดโรยนะนะ ดอนนี่ที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้ตอบกลับ เออสิฟ้าแค่อยากขยับนิ้วกลางด่าแกยังทำไม่ได้เลย และจากนั้นเฮาเซอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อ ทำได้ดีมากดอนนี่ คราวนี้นี่หลานกลายเป็นนักบุญเต็มตัวแล้วนะ แต่เมื่อสิ้นสุดคำพูดนั้นอยู่ๆเนี่ยก็เหมือนแผ่นดินเนี่ยจะเริ่มสั่นตรึง ตรึง ทำให้ตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ได้หันไปตามเสียง พวกนายดูนั่นสิชิออนเนี่ยก็ได้พูดออกมา เวนเนยไม่คิดว่าจะมีปัญหาตามมาขนาดนี้ ส่วนอาซีนที่ได้มองไปเนี่ยก็ได้พูดเช่นเดียวกัน โถ่เว้ย พวกนายรีบวิ่งหนีก่อนเพราะภาพตรงหน้าของนาซีนได้มีอัศวินตัวขนาดยักษ์ที่กำลังเดินมา ปึ้ง และจากนั้นตัวของมันเนี่ยก็ได้กูร้อง พร้อมกับที่มันนั้นกำลังจะสะบัดอาวุธเข้าโจมตีทำให้นะตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็พยายามในการตั้งรับ และแล้วการโจมตีของมันก็ได้ฟาดฟัน ปุ้ง เพอร์ซิวัลที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้เป็นห่วง นี่พวกนาย ส่วนทิสซันเองก็ไม่ต่างกัน สัตว์ประหลาดนั่นตัวใหญ่ขนาดนั้นเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนกัน แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงวอร์เดนก็ได้พูดออกมา ใช่แล้วใช่แล้วนี่คือช่วงเวลาในการทดสอบของมัน เป็นการทดสอบที่ดีเลยละอัศวินทหารยักษ์นั่น ชื่อของมันเลยคือโกไลแอดทหารผู้ยิ่งใหญ่แห่งการล้างแค้น เป็นโกเลมที่ฉันได้สร้างขึ้นมาจากร่างของอัศวินศักดิ์สิทธิ์มากมาย ที่ได้ตายในการต่อสู้กับเทพสงครามช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นแล้วโกไลแอดถูกผลักดันด้วย วิญญาณอาฆาตที่มีความเครียดแค้น เพราะฉะนั้นแล้วการโจมตีของมันแต่ละครั้ง จะบดขยี้และส่งพลังด้วยพลังอำนาจมหาศาล แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาโกไลแอด โกไลแอดเนี่ยก็ได้ยิงพลังบางอย่างออกจากหน้ากาก ปุมปุมปุมแล้วจากนั้นโกไลแอดมันก็ได้เข้าโจมตีอย่างไม่เลือกหน้า และขณะที่มันนั้นกำลังเข้าจู่โจมเหล่าทหาร วินาทีนั้นศีรษะของมันเนี่ยก็ได้ถูกตัด เขาคนนั้นเลยคือบาลิน Head Cutter Blade ทำให้นะตอนนี้เหล่าประชาชนที่เห็นเนี่ยก็ได้ดีใจ สุดยอดเลยแค่การโจมตีเดียวเท่านั้น สุดยอดเลยบาลินผู้ยงคงกระพันเขากลับมาแล้ว และขณะที่แต่ละคนนั้นกำลังดีใจเสียงกาเลตก็ได้พูดออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนั่นก่อน เหมือนว่าตอนนี้โกไลแอดถึงแม้มันจะโดนตัดหัวมันก็ยังไม่ตาย และฉะนั้นเสียงวอร์เดนก็ได้พูดออกมา อ๋อลืมไปฉันลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่ามันน่ะถูกสร้างมาจาก Dark of Your เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงสามารถคืนชีพได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าแต่ว่านายจำไม่ได้หรือเปล่านะเพอร์ซิวัลนั่นเป็นของขวัญจากป่าแห่งราชันภูต และฉันก็ได้ใช้สิ่งนั้นไป ถึงแม้จะไม่ได้ใช้มากก็ตาม แต่ว่าถึงแบบนั้นผลลัพธ์น่ะมันก็แสดงให้เห็นแล้ว คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า จะลงเอยยังไง มารอดูกันว่า เพื่อนของนายน่ะจะสามารถอยู่ รอดได้สักกี่คน จะเหลือกี่คนกันนะ จนกว่าของเล่นของฉัน มันจะพังลงไปก่อนนะและสนั้นเสียงเพอร์ซี่ก็ได้ตอบกลับขณะที่เขานั้นกำลังตั้งรับการโจมตี ฉันจะเอาชนะพวกแกทุกคนให้เร็วที่สุดเลย แล้วฉันเองก็จะปกป้องพวกเขาทุกคน สิ้นสุดคำพูดนั้นวอร์เดนก็ได้ตอบกลับ ก็คืออยากจะบอกว่าจะกำจัดสี่ความชั่วร้ายได้อย่างรวดเร็ว คิดอย่างนั้นงั้นสินะ คิดว่าสามารถทำได้เหรอ แต่แล้วเมื่อสิ้นสุดคำพูดนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้พูดมาตรงหน้า สามารถทำได้ ตัวฉันในตอนนี้แล้วก็ แล้วจากนั้นเพอร์ซิวัลก็ได้ฟันวอร์เดน แต่แล้วหลังจากนั้นตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็โดนบางอย่างโจมตี ทุกคนในตอนนี้เนี่ยก็ได้หันไป ทิสซันกับกเวนเนี่ยก็ได้ถูกบางอย่างเข้าโจมตีเช่นเดียวกัน แล้วจากนั้นทั้ง สาม คนกเวนทิสซันเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้หันไป และจากนั้นเสียงวอร์เดนก็ได้พูดออกมา ถ้าอยากทำได้สักขนาดนั้น ก็ไม่ควรถูกสอยร่วงกันหมดทั้ง สาม คน แต่ก็นะ ฉันเข้าใจว่า มันคงไม่สามารถทำได้ และภาพตรงหน้าเลยคือ ข้างหลังวอร์เดนนั้นเพลการ์ดกับไอรอนไซก็ได้ปรากฏตัว และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติสี่อัศวินตอนที่ สองร้อยหนึ่ง ก็ได้จบลงไป คราวนี้เรามาสรุปมังงะในตอนนี้กันก่อน มังงะตอนนี้เนี่ยจุดที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นโกไลแอดนะฮะ เป็นชื่อแบบเท่มากโกไลแอด ตัวอัศวินตัวนี้เนี่ยมีลักษณะขนาดใหญ่แล้วก็เหมือนจะเป็นความเครียดแค้นเนาะที่ได้ต่อสู้กับเทพสงครามมา มีคำว่าเทพสงครามปรากฏมาถึง สอง ครั้งแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถคิดได้ว่าเทพสงครามในที่นี้เนี่ยที่ได้ต่อสู้กับพวกอัศวินแล้วก็ได้ตายจนเกิดวิญญาณแค้นเนี่ยอาจจะเป็นแลนสล็อตก็ได้ เพราะอย่าได้ลืมนะว่าหนึ่งในสี่กาลวิบัติเนี่ยตัวของแลนสล็อตนั้นมีฉายาว่าเทพแห่งสงคราม ดังนั้นแล้วคำว่าเทพสงครามในที่นี้เนี่ยน่าจะหมายถึงแลนสล็อตนั่นแหละ ส่วนการที่โกแลตโดนโจมตีขนาดนั้นเรียกให้เป็นไรเนี่ยก็น่าจะเกิดจาก Dusk of Yore จากอาณาจักรภูตที่ตัวของวอร์เดนได้เคยขโมยไป และถึงแม้เราจะไม่รู้ว่ามันสามารถใช้ทำอะไรนอกจากการรักษา แต่ว่าตอนนี้มังงะก็ได้พูดแล้ว นั่นคือการคืนชีพซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราก็ต้องมารอดูนะฮะว่าการต่อสู้กับวิญญาณแค้นเนี่ยสิ่งที่จะสามารถต่อสู้กับโกไลแอดได้นั้นจะเป็นอะไร อาจจะเป็นพลังอะไรสักอย่างหรือเปล่า การโจมตีจะไม่สามารถคืนชีพได้ หรือว่าการกักขัง หรือว่าการทำให้ความแค้นหายไป หรือว่าจะเป็นการที่แลนสล็อตได้โผล่มาจัดการกับวิญญาณแค้นอีกครั้ง อันนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งนะฮะที่เราต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง และก็ต้องกลับมาที่มังงะกันอีกครั้ง เนื่องจากว่าในตอนนี้สี่ความชั่วร้ายได้ยืนประจันหน้ากับกลุ่มของเพอร์ซิวัลแล้ว และขณะที่ฝั่งนั้นมีโกไลแอดรวมกันเป็น ห้า ตัว แต่ว่าฝั่งนี้มีเพียงแค่ สาม ตัวละครเท่านั้น ต้องมารอดูว่าการต่อสู้ครั้งนี้นั้นจุดจบจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม และก็ต้องขอบคุณคุณโดนัทสำหรับการ donate ด้วย สุดยอดครับ ช่องนี้พากย์มังงะได้มันสุดในยุค รอติดตามเรื่องอื่นเพิ่มนะครับ แหมอันนี้ก็เวอร์ไปนิดนึงนะฮะ ซึ่งทุกคนก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ลิงก์ donate ด้านล่าง โดยคนที่ donate มาเนี่ยก็เป็นทั้งกำลังใจและผมก็จะขอบคุณในทุกๆคลิปของแต่ละเดือน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ